เนี่ยจู่ๆก็โผล่มาบอกว่าจะมายกผลเมระเมระให้ซะงั้นอ่ะ ฮะ
ฉันเองนะลูฟี่
เฮ้ยฉันเองอะไรของแกฟังนะผลเมระเมระเป็นของดูต่างหน้าของเอสฉันไม่ให้ใครทั้งนั้นอ่ะ และที่แกมาเรียกฉันว่าลูฟี่เนี่ยนะแหกตาดูหนวดได้ซะก่อนได้ฉันคือลูซี่ต่างหากเล่า
ถึงนายจะปลอมตัวแต่ก็ไม่มีใครจำหน้าน้องชายตัวเองไม่ได้หรอกนะ
น้องชายงั้นเหรอรู้ไว้ด้วยนะคนที่จะเรียกฉันว่าน้องชายน่ะคือเอสที่ตายไปแล้วคนที่ตายไปก่อน ตายไปก่อน ซาบอ ไม่จริงหรอก
พวกเราแอบขโมยเหล้าของดาดันมา แล้วก็แลกจอกกัน
ซาบอ ขอกอดที อะไรกัน นายหายไปไหนมาตั้งนานแล้วฉันนึกว่านายตายไปแล้วใช่เองอะ
ขอบใจนะ ลูฟี่ ฉันดีใจนะที่นายยังไม่ตาย
แต่ว่าซาโบฉันอะ เห็นเอสถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาฉันเลยอะ
เอสน่ะตายไปแล้ว แต่ขอแค่นาย เอาชีวิตรอดมาได้ก็พอแล้ว ฉันเกือบจะเสียพี่น้องทั้งสองคนไปแล้วโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลย